มาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชาย ตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะ ที่ผักบุ้ง ที่พวกเราพากัน ย้ายผักบุ้งมา ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะนุ่นขอบคุณค่ะ เราก็เดินออกกำลังกายสักหน่อยแล้วค่อยไปอาบน้ำเพราะยังไม่ หรืออาจจะ6 โมงแล้ว ปกติ6:30อะค่ะ วันนี้บรรยากาศดีจริงๆตอนเช้า แสงก็ดีด้วยนะคะ แสงก็พอดีพอดี พออาบน้ำ มาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชาย ตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะแสดงว่าวันนี้เราตื่นเช้าจริงนะ เพราะอะไรน้องมอ แสดงว่าวันนี้เราตื่นเช้าจริงนะ เพราะอะไรน้องมอ น้องมอมาพอดีเนอะ ควายนะคะ ควายลงมาพอดี ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสูบน้ำนะคะ สูบน้ำให้ถึง ถ้าน้ำเต็มครับกว่านี้คงได้สูบไปที่ บ้านสวนนะคะนู่นบ้านสวน ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ้านลุงมิตร ลูกปลาน้อยละทำอะไรอยู่ สงสัยยังบ่ตื่นด้วยค่ะนี่ <laughs> หยอกนะคะ หยอกเล่นสงสัยบ้านลุงมิตร ลูกปลาน้อยละทำอะไรอยู่ สงสัยยังบ่ตื่นด้วยค่ะนี่ <laughs> หยอกนะคะ หยอกเล่นสงสัยที่ผักบุ้ง ที่พวกเราพากัน ย้ายผักบุ้งมา ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะนุ่น จริงๆ ถ้าเราตื่นตี 5:30เราจะเดินไปบ้านสวนอยู่นะคะน้ำนะคะ สูบน้ำให้ถึง ถ้าน้ำเต็มครับกว่านี้คงได้สูบไปที่ บ้านสวนนะคะนู่นบ้านสวน มาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชาย ตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะน้ำนะคะ สูบน้ำให้ถึง ถ้าน้ำเต็มครับกว่านี้คงได้สูบไปที่ บ้านสวนนะคะนู่นบ้านสวน บ้านลุงมิตร ลูกปลาน้อยละทำอะไรอยู่ สงสัยยังบ่ตื่นด้วยค่ะนี่ <laughs> หยอกนะคะ หยอกเล่นสงสัย เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงเรายามเช้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ มัน อาบน้ำ แล้ว น้ำก็เต็มบ่อ <laughs> ฝนตกดีดีค่ะ แต่ยังไม่ได้สูบเช้าๆแล้วก็ เสียงนกเสียงกาเนาะ ทุ่งนาเขียวขจีเขาก็สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน ดูกินผักบุ้งแต่เช้าเชียว นี่คือยังไม่ถึง6 โมงนะคะแต่อีก10 นาทีก็จะ6 โมงแล้ว น้องหมอมาพอดี ควายนะคะ ควายลงมาพอดี พอมาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชายตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะเช้าๆแล้วก็ เสียงนกเสียงกาเนาะ ทุ่งนาเขียวขจี เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงเรายามเช้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะมัน ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บรรยากาศยามเช้าบ้านเราค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณ ท่านนะคะ ยามเช้าบรรยากาศดีจริงนะคะ แต่เราใส่เสื้อแขนยาวนิดนึงเพราะเราเป็นคน ขี้หนาวสักหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนที่ชมคลิปและขอบคุณผู้สนับสนุน ทุกนะคะ มาชม บรรยากาศดีๆกันนะคะยาม น้องหมอมาพอดี ควายนะคะ ควายลงมาพอดี แต่นี่มันจะ6 โมงแล้ว มาดูแค่น้องปลากิน ผักบุ้งกันดีกว่า นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ บ้านลุงมิตร ลูกปลาน้อยละทำอะไรอยู่ สงสัยยังบ่ตื่นด้วยค่ะนี่ <laughs> หยอกนะคะ หยอกเล่นสงสัยยัง เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงเรายามเช้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะมัน สูบน้ำนะคะสูบน้ำไม่ถึง ถ้าน้ำเต็มครับกว่านี้คงได้สูบไปที่ บ้านสวนนะคะนู่นบ้านสวน สูบน้ำนะคะสูบน้ำไม่ถึง ถ้าน้ำเต็มครับกว่านี้คงได้สูบไปที่ บ้านสวนนะคะนู่นบ้านสวน ท่านนะคะ ยามเช้าบรรยากาศดีจริงนะคะ แต่เราใส่เสื้อแขนยาวนิดนึงเพราะเราเป็นคน ขี้หนาวสักหน่อย บรรยากาศยามเช้าบ้านเราค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะที่ผักบุ้ง ที่พวกเราพากัน ย้ายผักบุ้งมา ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะนู่นมาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชายตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะ บรรยากาศยามเช้าบ้านเราค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ผักบุ้ง ที่พวกเราพากัน ย้ายผักบุ้งมา ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะนู่นแสดงว่าวันนี้เราตื่นเช้าจริงนะ เพราะอะไรน้องโม จริงๆถ้าเราตื่น 5:30เราจะเดินไปบ้านสวนอยู่นะไหมคะ อ๋อ มาชม บรรยากาศดีๆกันนะคะยาม เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงเรายามเช้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะมัน น้องหมอมาพอดี ควายนะคะ ควายลงมาพอดี วันนี้บรรยากาศดีจริงๆตอนเช้า แสงก็ดีด้วยนะคะ แสงก็พอดีพอดี จริงๆถ้าเราตื่น 5:30เราจะเดินไปบ้านสวนอยู่นะคะ วันนี้บรรยากาศดีจริงๆตอนเช้า แสงก็ดีด้วยนะคะ แสงก็พอดีพอดี พออาบน้ำ มาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชายตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะมาตื่นคือเฮานะคะกับลูกชายตื่นลงมาแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะคะ บรรยากาศยามเช้าบ้านเราค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณ แสดงว่าวันนี้เราตื่นเช้าจริงนะ เพราะอะไรน้องโม สูบน้ำนะคะสูบน้ำไม่ถึง ถ้าน้ำเต็มครับกว่านี้คงได้สูบไปที่ บ้านสวนนะคะนู่นบ้านสวน ที่ผักบุ้ง ที่พวกเราพากัน ย้ายผักบุ้งมา ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะนู่นแสดงว่าวันนี้เราตื่นเช้าจริงนะ เพราะอะไรน้องโม ไหมคะ อ๋อ มาชม บรรยากาศดีๆกันนะคะแสดงว่าวันนี้เราตื่นเช้าจริงนะ เพราะอะไรน้องโม เสียงนกเสียงกานะคะ เสียงเรายามเช้าก็จะแปลกๆหน่อยนะคะมัน เช้า แล้วก็ เสียงนกเสียงกาเนาะ ทุ่งนาเขียวขจี จริงๆถ้าเราตื่นตี 5:30เราจะเดินไปบ้านสวนอยู่นะขอบคุณค่ะ